ผ้าแบล็คเอ้าท์เคลือบด้วยซิลิโคนแล้วก็ผ้าอีกหนึ่งชั้น วันนี้นะคะมาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ นิวคอร์คูคต Station นะคะ วันนี้ช่างพิมพ์ร้านม่านสวยใน SP นะคะเอารีวิวสวยๆจากร้านม่านสวย SP มาฝากนะ พิมพ์นะคะรีวิวตั้งแต่เย็บติดตั้งไปวัดนะคะ พิมพ์นะคะก็เย็บเองเนาะผ้าตัวนี้เอียงมากค่ะเอียงแบบเอียงสุดๆไปเลยนะคะสำหรับผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าที่เคลือบด้วยซิลิโคนนะคะแล้วเคลือบผ้าอีกหนึ่งชั้นนะคะ ตัวน้องเขาหนามากค่ะ ถ้าช่างเย็บไม่เก่งจริงๆนะคะ ตัวเนื้อผ้านะคะก็จะบิดแล้วก็รั้งแล้วก็ย้วยเนาะช่างม่านก็จะกลัวกันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าแบบว่าสีขาวๆนะคะ มูจิมูใจนะคะ พิมพ์ก็จะตัดเย็บเองทุกชุดเลยนะคะเดี๋ยวมาดูริมผ้าสวยๆจากร้านม่านสวย SP กันค่ะ สวยไหมคะริมผ้าเนียบๆตัดเย็บปานีตนะคะชายของเรานะคะไม่มีบิดไม่มีรั้งเลยนะคะ พิมพ์ใช้วิธีการตัดเย็บของพิมพ์เองนะคะ สวยเนียบทุกขั้นตอนนะคะ คิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ SP นะคะสำหรับโครงการนิวคอร์คูคตเรามีราคาพิเศษเหมาจ่ายสบายกระเป๋าคิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP วันนี้ช่างพิมพ์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ